ใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าครับ หนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็ประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า นั่นก็คืออย่าทิ้งดุนยา ในขณะเดียวกันอย่าทิ้งโลกอาคิเราะห์ครับ มีใครหลายๆ คนพยายามสร้าง mindset หรือวิธีคิดที่ผิดคือ เช่น เอาอะไรมากกับดุนยา ตายไปก็เอาอะไรไม่ได้ คำถามสำคัญกลับไปก็คือ เฮ้ย คุณต้องใช้ชีวิตอยู่บนดุนยานะ คุณจะต้องมีเงิน คุณจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง คุณจะต้องมีกินมีใช้อะ ดังนั้นวันนี้คุณจะละทิ้งดุนยาไปเลย แล้วก็ไปคว้าอาคิเราะห์ไม่ได้ฮะ คุณจะต้อง balance สองสิ่งนี้ให้มันสอดคล้องกัน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสในคัมภีร์กุรอานว่า วะอะกีมุสศอลาฮ์ วะอาตุซซะกาฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้แยกออกจากกันเลยระหว่างการละหมาดและก็การจ่ายซะกาต เป็นการเปรียบเปรย เป็นการยกตัวอย่างได้อย่างชัดเจนมากๆ เลย เวลาเรามองถึงการละหมาด เราเห็นภาพถึงการอิบาดะห์ต่อพระองค์ แต่พอเวลาเรามองถึงคำว่าซะกาต ซะกาตก็คือการจ่ายซะกาต มันแปลว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ย เขาไม่สามารถละทิ้งการอิบาดะห์ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางอาคิเราะห์ ในขณะเดียวกัน เขาก็จะต้องสร้างความสำเร็จในโลกดุนยาด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเขาจำเป็นต้องขยันขันแข็งในการทำมาหากิน จนกระทั่งเขามีเงินมากพอ จนสามารถจ่ายซะกาต บริจาคทาน ช่วยเหลือผู้คนอย่างมากมายบนโลกใบนี้นั่นเองครับ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับใครหลายๆ คน ให้พวกเขาขยันขันแข็งในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะบรรดาซอฮาบะห์แทบจะรวยกันเยอะมาก บรรดาซอฮาบะห์พวกเขาแทบจะรวยกันทั้งหมดเลยนะครับ ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีบรรดาซอฮาบะห์ที่ยากจนแค่ไม่กี่คนเองครับ ที่เหลือเหล่านั้นคือคนรวยทั้งสิ้น
ผมมีข่าวดีจะบอกนะครับ ตั้งแต่ผมได้หนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อหนังสือว่าแกะสูตรลับความมั่งคั่งนะครับ จากอัลกุรอานและก็หะดีษของอาจารย์อาดัม ผมอ่านหนังสือเล่มใช้เวลาเพียงแค่ 3 วัน ทุกคนครับ ผมอ่านแล้วผมอยู่ไม่ติด ผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้ใครหลายๆ คนมาฟังมาอ่านเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ ผมก็เลยติดต่อไปหาเขา บอกว่าอาจารย์ครับ ผมอยากจะขายหนังสือเล่มนี้มาก เพราะผมรู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะสร้างให้กับใครหลายๆ คน ให้เขาได้พัฒนาชีวิตของตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่ง เหมือนผมใช้เนื้อหาในเล่มนี้ไปกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และผมเห็นนะครับ ชีวิตผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อะไรที่ผมติดปัญหาผมก็ปลดล็อกมันได้ อะไรที่ผมต้องการผมก็ได้มัน อะไรที่ผมกำลังหาคำตอบ ผมเจอมันในหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นใครที่ไม่มีหนังสือเล่มนี้นะครับ ขอให้คุณกดในตะกร้า TikTok นี้ หรือใครที่สนใจติดต่อทางเพจ ขอให้คุณ inbox เข้ามา เดี๋ยวจะมีทีมงานส่งหนังสือนี้ถึงไปบ้านคุณนะครับ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วย ฟรีครับ ในราคานี้เท่านั้น รีบจองนะครับ รับจำนวนจำกัด และเจอกันครับ หวังว่าชีวิตของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านหนังสือเล่มนี้ รีบซื้อกันนะครับ